หยุดนะเว้ยเจ้าผีหยุดนะ นี่นะแกจะหนีไปไหน มาให้ข้าสะเดาะเคราะห์ซะดีๆ ไอ้หนู โธ่ท่านขุน อย่าจับผมไปเลยนะครับ ฉันให้เวลานายไปล่ำลาเพื่อนของนายซะ แล้วไปกับฉันเข้าใจไหม
พอแค่นั้นแหละ จะไม่มีใครไปไหนทั้งนั้น
เฮ้ยใครวะบังอาจพูดแบบนี้กับข้า
ที่นี่ผมเป็นคนดูแล
ฉันทำตามหน้าที่ของฉัน นายก็ทำตามหน้าที่ของนาย ไม่จำเป็นต้องมาขวางทางกันเลยนี้
นายกับฉันน่ะต่างกันแค่เสื้อผ้า ถ้าฉันขอแล้วนายไม่ให้ เราก็มาซัดกัน
หน่อยว่าไงนะไอ้หนู อะปืนใช้ก็มันไม่ได้ผลเลยเนี่ยงั้นก็ต้องมือเปล่ากันไปเลย เข้ามา
เพื่อนๆช่วย support พวกเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับเฮ้ยห้ามใจไว้
ถ้าปืนใช้ไม่ได้ผลอย่างแกมันต้องเจอนี่เจ้ามะนาว โอมไข่เจียวเบิกบานมะนาวเบิกบานแมลงเบิกบานบินไปบินไปบินไปจงบินไป
เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยเข้ามาเฮ้ยว้าเฮ้ยเฮ้ยว้าว้า เฮ้ย อะแมลงพวกนั้นมันระเบิดได้ด้วยเหรอเนี่ย ต้องจัดการด้วยนี่ซะแล้ว เฮ้ย ยา
หน่อยเก่งนักเหรอแกเจ้าสารวัตรมะนาวงั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง โอมไข่ต้มเบิกบานซุปก้อนเบิกบานควายธนูเบิกบานควายเผือกเบิกบานไป
อะไรอีกอะเนี่ยอุ๊บ ควายธนูงั้นเหรอ เข้ามาเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยอะไรกัน เจ้านี่พละกำลังเยอะกว่าที่เราคิดแฮะฮึบยา เราจะต้านไม่ไหวละ ยา อ่ะจริงสิ ควายธนูทำมาจากดินเหนียวนี่นะ งั้นก็นี่นะเจอปืนฉีดน้ำรับสงกรานต์หน่อยเป็นไงยา ยา เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ย
เจ้ามะนาวนี่ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆแฮะเห็นทีข้าจะต้องลงมือเองซะแล้วล่ะฮึบ
ลงมือเองสักทีนะ ขอดูหน่อยว่าแกเหนียวจริงหรือเปล่า ยา
แค่คันๆวะ
อะไรกัน นี่มันคงกระพันชาตรีงั้นเหรอ
ใช่
นายเล่นของเยอะแบบเนี้ยระวังเข้าตัวนะ
<laughs> แกอย่าเป็นอย่างฉันก็แล้วกัน
ข้าไม่มีทางเป็นแบบแกหรอกนะ
มาซัดกันเถอะ
เฮ้ย
ฮึบยะเฮ้ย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 ยะยะเฮ้ยยะฮึบยะเฮ้ย
เฮ้ย
อากเฮือเฮือฮึบฮึบยะเฮ้ยยะยะ ฮึบยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะฮึบอากเอื้อเอื้อเฮ้ยยะเอื้อ
เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะอุ๊บ นายยังฝีมือดีเหมือนเดิมนะท่านขุน
นายเองก็ยังเจ๋งเหมือนเดิมเลยนะสารวัตรเพื่อนเลิฟ คืองี้ไอ้เรื่องที่นายขอฉันนะฉันให้ได้อยู่แล้วนะแต่ฉันขอฟังเหตุผลหน่อยได้ไหมว่าทำไมฉันจึงเอาเจ้าผีไอติมนี้ไปไม่ได้
คืออย่างนี้นะท่านขุนเจ้าผีไอติมเนี่ยมันไม่มีพิษมีภัยกับคนในบ้านนี้เลยฉันจับตาดูมันมาสักพักละและอีกอย่างบางคดีผมอาจจะต้องให้มันมาช่วยงานผมสืบคดีด้วยถือว่าช่วยผมละกันนะ
อ๋อฉันเข้าใจแล้วงั้นก็ได้เลยเพื่อนโอเค ฉันไปก่อนละนะสารวัตรว่างๆเจอกันเพื่อนฮึบจ้า
โชคดีนะเพื่อนว่างๆเจอกัน
เอ้าอะไรของเขาวะน่ะสู้กันแป๊บๆแล้วก็ไปเฉยนั่นดิเหมือนจะเป็นเพื่อนซีกันด้วยว่ะ ขอบคุณสารวัตรมากๆเลยนะครับที่ช่วยคุณไอติมไว้ผมนึกว่าจะไม่ได้เจอคุณไอติมอีกซะแล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับสารวัตรที่ช่วยผมเอาไว้
ไม่เป็นไรนายเองก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนี่นะ
เอว่าแต่สารวัตรมองเห็นคุณไอติมได้ไงครับเนี่ย
ก็แว่นตาของฉันมันเป็นแว่นแบบพิเศษนะฉันขอให้เจ้าโทนี่สร้างขึ้นมาใหม่มันสามารถปรับคลื่นความถี่ในการมองเห็นได้หลายระดับใช้สำหรับตรวจจับพวกมนุษย์ต่างดาวพวกผีพวกมนุษย์ล่องหนหรือพวกมีพลังพิเศษที่ตาเปล่ามองไม่เห็นไงล่ะ
อ๋อโอ้โหแว่นตาของสารวัตรไฮเทคมากเลยนะครับเนี่ยขอบคุณอีกครั้งนะครับสารวัตร
สุดยอดเลยครับสารวัตร
ฉันเห็นนายชอบคุยคนเดียวเลยใช้แว่นปรับดูและสังเกตพฤติกรรมเจ้าไอติมมาตลอดนะ
เฮ้ยฉุนฉุนฉันก็มองเห็นแกเหมือนกันเว้ยเจ้าผีไอติมเฮ้ยฉันเคยโดนแกหลอกในคลิปไข่นาว EP 39 ตอนวันลอยกระทงตั้งแต่นั้นมาฉันก็มองเห็นแกมาตลอดเลยเฮ้ยฉุนฉุนสักวันฉันจะหลอกแกคืนบ้างเจ้าผีไอติมว้ายฉุนอีกแล้วอยู่ดีก็ฉุนว้ายหยุดไม่ได้ฉุนฉุน